มาอยู่ที่ทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีนะคะ หลายๆท่านที่มาเที่ยวที่ทะเลบัวแดงอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าทะเลบัวแดงเนี่ยจะมีวัดเกาะกลางนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าภาษาอีสานจะเรียกว่าเป็นดอนนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะ สมัยก่อนชื่อวัดดอนหลวงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะมีพระ ที่จำพรรษาอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณสิบกว่ารูป แต่อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เลยณปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีพระสงฆ์อยู่เลยสักรูปหนึ่งนะคะ ใครที่มาเที่ยวทะเลบัวแดงเนี่ยสถานที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พี่ๆสามารถเข้ามาขอพรหรือว่าเข้ามามูได้นะคะ เดี๋ยวมายจะพาพี่ๆเข้าไปชมกันค่ะ
ต่อเลยครับ แม่นแล้วครับ นี่แหละ
พี่ๆคะด้านหลังของไม้นะคะ ก็จะเป็นรูปของหลวงปู่บุญเกิดหรือว่าหลวงปู่ลายนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยได้เป็นเจ้าอาวาสณที่วัดดอนหลวงแห่งนี้นะคะ แต่ว่าท่านได้มรณภาพไปแล้วเมื่อปีห้าห้านะคะ